World Laughter Yoga ที่ Nashik อินเดีย เป็นครั้งแรกค่ะที่บุตรมา แล้วก็ครั้งแรกที่จัดที่อินเดียค่ะ รู้สึกสนุกมากค่ะ ก่อนเปิดตัวได้พบปะผู้คนซึ่งมาจากหลากหลายประเทศ แล้วก็friendly สุดๆ ไปเลยค่ะ พร้อมจะหัวเราะตลอดเวลา มีการเต้นเปิดงานด้วยนะคะ โดยตีกลองแบบแนวอินเดียคือบุตรแบบชอบมากๆเลยค่ะ คือเต้นมันสุดๆไปเลย แล้วตอนเปิดงานนะคะ ดรออกมาเปิดงานค่ะ แล้วก็ต้อนรับแต่ละประเทศ พอได้ฟัง story ของแต่ละคนนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าทุกคนอะเริ่มต้นจากความเครียดทั้งนั้นเลย แล้วก็เลยมาหัวเราะ พอเขาชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็เลยออกมาเป็น leader trainer แล้วก็ร่วมแบ่งปันช่วยเหลือสังคมค่ะ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แล้วบุตรอะสังเกตสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากการหัวเราะนะคะ ก็คือปกติบุตรจะหิวค่ะ แต่หัวเราะไม่หิวเลยค่ะ ซึ่งก็ทำให้คิดว่า อ๋อ เวลาที่เรากินเยอะอะเพราะเราเครียดนั่นเองค่ะ ฉะนั้นมาหัวเราะกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ จบเท่านี้ก่อนติดตามความรู้สุขภาพในตอนต่อไปในวันที่สองนะคะ